สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการเหยียดหรือ Racism ช่วงนี้กระแส ในการที่ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเหยียด หรือการแบ่งแยกชนชั้นนะคะ แบ่งแยกทางชาติพันธุ์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในสื่อสังคมออนไลน์ในทุกวันนี้เนาะ ในสมัยก่อนนี่ก็อาจจะไม่มีใครได้ออกมา รณรงค์หรือออกมาพูดในที่สาธารณะเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะนะเท่าไหร่นะคะ การเหยียดเกิดจากอะไรล่ะ คือ มันมีบางสิ่งที่แบบว่ามนุษย์เราเรียนรู้มาตั้งแต่แบบเด็กๆเนาะ เราถูกจัดให้แบ่งแยกกลุ่มคนเนี่ยเป็นแคตตากรีต่างๆ เหมือนแยกว่าคนนี้ เป็นแบบนี้นะ คนนี้เป็นอีกแบบนึงนะคะ ในสังคมไทยเนี่ยก็จะแบ่งแยกออกเป็นชาติพันธุ์ต่างๆ หรือแบ่งคนออกมาเป็นภาค คนที่อยู่นอกกรุงเทพนอกปริมณฑลก็จะเรียกคนต่างจังหวัด กลุ่มชาติพันธุ์อย่างอื่น ชาวเขาเผ่าม้ง คือต้องเข้าใจว่าถึงแม้ในประเทศไทยเนี่ยประเทศเราไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ก็มีความหลากหลายของชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะ เอาแล้วถ้ารู้อย่างนี้แล้วการเหยียดเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะ การเหยียดเนี่ย มันเกิดจากความรู้สึกที่ว่าเราเหนือกว่า เรามีอำนาจกว่า เราดีกว่าเขาอะ แล้วเราก็ ใช้เหตุผลในนี้ในการที่เราจะกด คนอื่นๆให้แบบว่าดูต่ำลง ในต่างประเทศเนี่ย เราก็จะเห็นแบบว่ามีข่าวเยอะแยะมากมายเป็น Asianhate ก็คือมีการเกลียดชังแบบว่าคนเอเชียค่อนข้างมาก แล้วคนอื่นเนี่ยในกลุ่มชาติพันธุ์อื่นที่รู้สึกว่าเขามีอำนาจเขาดีกว่า เขาก็จะรู้สึกว่า ทำร้ายคนเอเชียได้ เหมือนอารมณ์คนเอเชียไม่ได้มีทางสู้อะไร แล้วเขาถูกต้องด้วยที่แบบว่าไปทำร้ายคนอื่นแบบนั้น การที่เราจะหยุดการเหยียดนี้ได้นะคะ เราต้องรู้สึกก่อนว่ามนุษย์เรามีคุณค่าเท่ากัน ของแต่ละอย่างมีคุณค่าเท่าๆกัน ถึงแม้มันจะมีการแบ่งแยกชนชั้น การแบ่งแยกทางชาติพันธุ์ เราควรที่จะมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีกับมนุษย์คนอื่น แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องสร้างผลผลิต ที่ อย่างถ้าเรามีเด็กๆหรือมีลูกหลานในครอบครัวเนี่ยก็อาจจะต้องบอกเขาว่า สิ่งนี้มันทำได้หรือสิ่งนี้มันทำไม่ได้อย่างนี้ค่ะ เพราะคนที่จะอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้ก็คือเป็นคนรุ่นหลังจากเราแล้ว ถ้าเรายังส่งต่อผ่าน ความ Racist หรือการเหยียดเนี้ยส่งต่อคนรุ่นต่อๆไปอีก แน่นอนมันก็จะเป็นผลผลิตที่ไม่หยุดยั้งทุกคนก็ยังจะเหยียดอย่างนี้ต่อๆไปกันอีกนะคะ ก็เริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเราเองก่อนนี่แหละค่ะ หรือถ้าเราเป็นฝ่ายที่ถูกเหยียด ถ้าเราคิดว่าฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเฮ้ยมันคงปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วแหละคนคนนี้หรือสามารถลองอธิบายให้เขาฟังได้ไหมเขาจะรับฟังเราหรือเปล่าถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องปล่อยผ่านไปให้ได้เราต้องปกป้องตัวเองและเข้าใจว่าบางครั้งปัญหานี้มันมาจากรากฐานความคิดความเชื่อบางทีมาตั้งแต่สมัยครอบครัวเขาตั้งแต่เขาเด็กๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน เนาะ อยากให้ฝั่งที่แบบว่า เหยียดคนอื่นก็กลับมานั่งคิดทบทวนว่าเราทำสิ่งนั้นไปถูกต้องจริงๆหรือเปล่า หรือฝั่งที่ถูกเหยียดก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ว่าเราต้องผ่านทุกอย่างไปให้ได้ วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ